น้องของขวัญคะหยุดวาดก่อนค่ะ
อ๋อ สวัสดีค่ะน้าเอม
สวัสดีจ้ะ
สวัสดีค่ะ ฟ้าค่ะ เป็นพี่เลี้ยงของน้องของขวัญค่ะ
ไม่เห็นมีใครบอกเลย
พอดีเพิ่งมาอยู่ได้แค่สองวันเองอะค่ะ คงจะยัง
ขวัญ คนสวยของน้าแอมขวัญหน่อยสิ เดี๋ยวคุณยายออนเนี่ยไปซื้อต้นไม้ ส่วนเราก็ไปกินไอติมรอกันดีกว่าเนอะ ไหนดูซิว่ารูปอะไรคะ อุ้ยนี่ไงมีไอติมพอดีเลย
พอดีใกล้เที่ยงแล้วนะคะ เดี๋ยวน้องของขวัญจะต้องทานข้าวเที่ยงแล้วก็ต้องนอนกลางวันด้วย
เราเป็นน้าหลานกัน คงไม่ต้องขออนุญาตพี่เลี้ยงหรอกมั้ง มาจากสูตรไหนอะเราอะ